ปั่นข้าวนะ ปั่นข้าวเนาะมื้อนี้ อากาศกะฮ้อนอบอ้าวเนาะมื้อนี้ มีอ้ายน้องหลายคนเนาะมาຊ່ອຍເນາະ. ຈັກກະບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ຈັກນ້ອຍເນາະ ກະອາດຊິໃຊ້ເວລາດົນແດ່. ກຽມຂົນເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້. ອ້າວ ເລັ່ງມື ເລັ່ງມື ຜູ້ບ່າວມາໃໝ່ນະ. ກຳລັງດີຂະໜາດເນາະ ເສື້ອລາຍນີ້ ແຮງບໍ່ມີຕົກ. ຊິແລ້ວລະ ຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ພັກເຄິ່ງແລກ. ຊິສຳເລັດແລ້ວເນາະ ການປັ່ນເຂົ້າມື້ນີ້ ໃຊ້ເວລາປະມານຊົ່ວໂມງປາຍເນາະ ກໍແລ້ວແລ້ວ. ເຮັດຫຍັງກິນກີຕານະ? ມະຂາມ ເອົາແຕ່ເຊົ້າເລີຍເນາະ. ສາຍເກມບໍ່ນະ? ອັນນ້ຳມັນລົດເບິດບໍ່ນະ?
ເຮີ້ຍ ເປະແລ້ວ ວ່າເປະກິນເປະ
ກິນຫັ້ນແຫຼະເລີຍ ທານ້ອງເອີຍ ທາ
ຫາເຂົ້າ
ກູທານີ້ນະ ຊິຕັກຕົ້ມນີ້ນະ
ທາບ່ວງ ທາຖ້ວຍຢູ່
ທາຖ້ວຍ ທາບ່ວງນີ້ດຽວ.
ຕຳໝາກຫຸ່ງຄືຊິແຊບຢູ່ມື້ນີ້.
ໂອ້ຍ ເຮັດແລ້ວ
ເຮັດກ້ອຍບໍ່ນະ?
ไปเกือบมา
สุดแสบเลย มาดีใจเลย
ตำเอาซ้ำใหญ่นะ
ตามมาขึ้น
ก้อยหมูเนาะ
จะเอาตัวไหน
เลี้ยงเนี่ยแอมเอ้ยมึงจะมาลงได้ยังไงนะ
คือแม่ครัวเนี่ย อันใดที่แซ่บกว่ากัน แม่ครัวเนี่ยเมาค้าง
นี่นะตัวนี้ก็ได้นะ
กำลังนึ่งข้าว ข้าวก็บ่ทันขึ้นซ้ำนี่
มันขึ้นแล้ว แต่มึงเบิ่งนี่มันเป็นจังซี่ กูขี้
ขาหมูมื้อนี้ ตำบักหุ่งบัดนี้ ครกกะ โอ้ย น่าจะแม่นใหญ่ <coughs> เอ้า ถอกโลด
จ้างบ่ได้แซ่บ
เอาก็เอาคนเมามาซีม อ้าว สุดยอดเลยวันนี้
เผ็ดนะ เผ็ด ต้มนัว กูซีมแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เมา
มันก็เมา เมา
เมามาแต่หน้า
คือเก่าเนาะ
กินเบียร์แคบหน้า กินน้ำ
ผัก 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 อันนี้ก็ถ่ายรูปวิดีโอเลย อันนี้ก็
จ่มหลาย โอ้ย เจ้าภาพนี่ก็ได้ นี่ยังตากแห้งวะเนี่ย ตำบักหุ่งยั่วๆ จ้า เข้าแล้ว เข้าแล้วนะ ซีมแม่ ซีมแม่ อ่ะ ซีม ซีม ไอ้เปะ มาซีมแม่เปะ ใจผ่านบ่ เฮ้ย การได้ยินเสียงไอนี่ก็ย้านนะ เดี๋ยวทางนี้ วิธีซอยข้าวใหม่เนี่ย ผ่านอยู่บ่ส่ำเนี่ย เบิ่งเอาเด้อ สิไปเป็นลูกไผผู้ใดก็ได้ <laughs> บ่ผ่าน บ่ผ่านแน่นี่ วิธีซอยข้าว บ่ผ่านแน่นี่ โอ้ย ขี้คร้านวันนี้ผ่านอยู่บ่แม่ย่าเอ้ย
ວ່າບໍ່ ຕາ
ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ กินข้าว กินข้าวเด้อ กินข้าวแล้วก็เมือได้บัดนี้ <laughs> ມາ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ເຂົ້າສຸກແລ້ວຕິ ເຂົ້ານະ ເປັນແຂກຂຶ້ນແລ້ວຕິນະ ມາ ໄດ້ກິນເຂົ້າເດີ.
ມາເດີ ມາເດີ
ອາຍຜູ້ສາວບໍ່ ຈັ່ງໃດ?
ຜົວເບິດແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ກິນໃນປາກຫັ້ນ.
ອ້າຍກະ
ໂອ້ຍ
ສອງເທື່ອເລີຍເດ້ ກູລົງສາມເທື່ອ.
ເປັນອ້າຍຈະກະບໍ່ກິນເຂົ້າ.
ບໍ່ເກງໃຈ.
ກິນເຂົ້າເດີ.
ຢ່າອ້າປາກ ຖ່າຍຮູບສົ່ງໃຫ້ຄລິບເບິ່ງ. ຢ່າເລີຍ.
ກິນເຂົ້າໜຽວ.